สองร้อยสี่สิบเอ็ดปี ศรีสะเกษนะคะ งามงามทั้งนั้นค่ะ งามงาม
งดงามที่ได้รับความกรุณาณ
บรรยากาศในงานนะคะ
ท่าน
สองร้อยสี่สิบเอ็ดปีศรีสะเกษนะคะ
ที่ เคารพ อย่างสูงยิ่งที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธี การเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดศรีสะเกษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับก็จะเห็น ภาพนี้ที่อบอุ่นและงดงามของจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับ
นี่ตั้งแถวรำนะคะ
ซึ่งในการจัดงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่เราชาวจังหวัดศรีสะเกษ
หนึ่ง
สู่ขวัญบ้านบายศรีเมืองรุ่งเมืองศรีสะเกษ
ลงช่องได้ไหม
สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
<laughs> สวยมากๆค่ะเพื่อนฉัน
สองพันห้าร้อย
อุ๊ย